ทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับช่อง CodingByAmp ในวันที่สองนะครับ สำหรับ การอัปโหลดไฟล์นะครับของเมื่อวานนะครับที่เราได้ลองทำกันดูนะครับ ก็ตกผลึกแล้วก็คือประมาณว่า ตอนนี้นะครับก็เลือกเป็นการใช้งาน input type นะครับที่เป็นไฟล์แล้วก็เป็น multiple นะครับ ส่วนในฝั่งของโค้ดนะครับ ก็ เข้าถึง path นะครับ ก็กำหนด path ว่าเราจะอัปโหลดไปที่ไหนนะครับ สิ่งที่เรากำหนดใหม่ก็คือ os path join นะครับเข้าไปที่อัปโหลดนะครับคือโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ config นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ secret key เข้าไปนะครับ เมื่อวานเราไม่ได้กำหนด secret key นะครับ secret key นะครับ มันก็เลยอัปโหลดไม่ได้นะ ทีนี้ในฝั่งของการอัปโหลดเนี่ย เราก็ get get list นะครับ เพราะว่าไฟล์มันเป็น multiple เนาะเราก็ get list มานะครับ จากนั้นเราก็ loop นะครับ for แล้วก็ save นะครับ save เข้าไปที่ upload path ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอา data ใน append เข้าไปใน list นะครับ จากนั้นก็ return เป็น JSON file ว่าเราอัปโหลดไฟล์อะไรไปบ้างนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ ค่อนข้างที่จะมั่วไปเยอะนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทาง Twitch และก็ YouTube นะครับ เมื่อวานนี้ก็ เนื้อหาอาจจะยังไม่ครบนะครับ วันนี้ก็เราก็เลยมาต่อกันนะครับ ส่วนการใช้ fetch เอ พี ไอ นะครับ อันนี้เราจะ เอ่อเราจะทำหลังจากนี้นะครับ ตอนนี้เรา เราก็สามารถที่จะ fetch ได้แล้วแหละนะครับ เพราะว่า เอ่อ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ใช้ Postman ยิงนะเมื่อวานนี้นะครับ Postman ส่งข้อมูลไปเมื่อวานนี้นะครับตัว body นะ เนี่ยนะครับ ก็ส่งได้นะครับ เราส่งได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ fetch ได้ตามปกตินะครับ ที ซี เอช เอ พี ไอ นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไฟล์ก็เข้าตามปกตินะครับ ก็ไปดูที่ โฟลเดอร์นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันอัปโหลดเข้าไปนะครับ ก็คือไฟล์ Chrome กับ .NET Package นะครับ ส่วนที่เป็นหน้าเว็บนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็ browse นะ เลือกไฟล์ multiple ได้นะครับ ก็ถ้ามันอยู่คนละโฟลเดอร์ก็ จับมันมารวมกันก็ได้นะครับ แล้วค่อยอัปโหลดทีเดียวนะครับ จัดเป็นกลุ่มไว้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะ เรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปทั้งสี่ไฟล์นะครับ อัปโหลดเข้าไปนะครับ ส่วน response ของมันนะครับ ก็เป็น Data ที่เราอัปโหลดเข้ามานะครับ เป็นไฟล์ storage นะครับ อันนี้เป็นไฟล์รูปภาพทั้ง สี่ รูปนะครับ วันนี้เรามาทบทวนนิดนึงนะครับ มาเอาให้จบนะครับ เพราะว่าไฟล์ก่อนหน้านี้มันมันทำงานไม่ได้นะครับ มันซึ่งอัปโหลดเข้าไปแล้วมันก็ error นะครับ เรื่องของโฟลเดอร์ เรื่องของ path นะครับ ซึ่งน่าจะทำผิดขั้นตอนและผิดวิธีนะครับ โอเค เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ที่อยากจะนำข้อมูลส่วนนี้ไปใช้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมแล้วก็ ศึกษานะครับ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับโค้ดของตัวเองได้ครับ วันนี้นะครับ ผม พูดอะไรดีวันนี้ มี มีมาอัปเดตเรื่องของ อัปโหลดไฟล์นะครับ ก็ ไม่ได้มา stream นานนะครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ โปรเจกต์ที่เราจะทำนะใน CodingByAmp นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปมา หลายเดือนนะครับ คอนเทนต์ต่างๆก็เงียบหายไปนะครับ คลิปก่อนหน้าก็เป็นเรื่องของ Socket นะครับ Socket Socket เอ พี ไอ Socket Data นะครับ การ ทำข้อทำข้อมูลแบบ Real Time นะครับ ใช้ Socket ไอ โอ อะไรเงี้ยนะครับ มีเวลาว่างก็ศึกษานะครับ ศึกษา พวก เค เอ็น เอ็น บ้างนะครับ มีเรื่องอะไรอีกที่เรา จะคุยกันนะใน วันนี้นะครับ อ๋อ เรื่องของ Bitcoin นะครับ Bitcoin โอเค ตลาดซื้อขาย Bitcoin วันนี้ราคา อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับ สองหมื่นนะ ตอนนี้นะ ทำไฮ ล้าน สองแสนหกหมื่นนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะ แปดโมงเช้านะครับ ช่วงแปดเก้าโมงนะตรงนี้ เอ ดี เอ เหรียญอื่นนะครับ ก็วิ่งขึ้นมานะครับ Bitcoin บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อี ที เอช ก็ ห้าจุด ห้าจุดแปด นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ทำไฮที่ หกหมื่นหกพัน นะ หกหมื่นหกพัน นะครับ โอเค อันนี้สำหรับสายคริปโตนะ แต่เรื่องของโค้ดนะครับ ก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของ เอ่อ เค เอ็น เอ็น เนาะ K Nearest Neighbor นะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า เอ ไอ เหรอ Linear Regression การทำนายนะ น่าสนใจนะครับ ในเว็บ Geek for Geek นะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับชมภาพศึกษาได้นะครับ ฟรีนะครับ ส่วนช่องของเรายัง ไม่มีคอนเทนต์ใหม่นะครับ ยังไม่มีคอนเทนต์ใหม่ เพราะล่าสุดก็เป็นเรื่องของการอัปโหลดไฟล์นะครับ ซึ่งมันก็มีเป็น basic อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดู ใน เนื้อหาของเว็บไซต์อื่นๆได้นะครับ แต่ว่าที่ที่มาทำก็คือเอ่อ พยายามพูฟอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่า อยากจะอัปโหลดไฟล์แบบ แบบ multipart นะครับ แต่ก็ยัง ยังหา solution ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องลองดูก่อนนะครับ ส่วนวิดีโอเก่าๆนะครับ วิดีโอเก่าๆก็มี เนื้อหายอดนิยมนะ ที่เข้ามารับชมกันนะ ก็เป็นเรื่องของการเขียนเกมไพ่นะครับ การทอยลูกเต๋านะ การใช้ Navicat Premium นะครับ อันนี้ทางช่องก็ได้รับ การสนับสนุนดีนะครับ ก็เทรนก็ประมาณนี้นะครับ คนดูร้อยกว่าคนนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะหรอกนะ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมทาง YouTube แล้วก็ Twitch นะครับ ที่มาให้กำลังใจและกดติดตามนะครับ จริงๆใน Stack Overflow ก็มีบอกนะครับว่าจะ get ยังไงนะครับ get file list นะครับ กรณีที่เป็น multiple เนี่ยแล้วก็ get file list อย่างนี้แหละนะครับ get file นะ get list แล้วก็ loop save นะครับ ใช้งานตามปกตินะครับ Secure File เราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ Secure File อาจจะไม่ได้ใช้ เราเอา name ที่เป็น name จริงๆของไฟล์เก็บลงไปเลยเนาะเอ่อมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนชื่อไฟล์เนาะใช้ ยู ยู ไอ ดี ในการเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บไฟล์จริงเป็นเข้ารหัสเนาะแล้วก็ฐานข้อมูลก็เก็บทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อที่เข้ารหัสนะครับ ก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้จากชื่อของไฟล์นะครับ จะได้ไม่กรณีที่ไฟล์อาจจะชื่อเหมือนกันเนาะอัปโหลดไปอาจจะคนละไฟล์ก็จริงอาจจะชื่อเหมือนกันแต่คนละ path อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ไฟล์นี้ไม่ถูกทับกันนะไฟล์จะได้ไม่ทับกันนะครับ อันนี้ก็ keyword ง่ายๆนะครับ Python upload multiple file นะ ใช้ Flask นะเราก็ยังคงเรื่องของ Flask Framework อยู่นะครับเอ่อ .NET อ่า .NET .NET ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จะไป สิบสอง แล้วมั้งครับที่ล่าสุดที่เห็นนะพูดผิด .NET แปด สิ .NET แปด นะ C Sharp สิบสอง นะครับอ่านี่ไง .NET แปด What's new นะ มีอะไรใหม่นะครับ เยอะเลยนะอันนี้ก็เข้ามารับศึกษากันได้นะครับ มันก็มีคู่มือมี document ในการอ่านอยู่ว่าอะไรที่มีปรับเปลี่ยนหรือมีอะไรมีเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้สำหรับ .NET เนาะ .NET แปด อันนี้อะไร ชาสามเหรอ ชาสามสองห้าหก เข้ารหัส อันนี้เป็น เอ พี ไอ เหรอ การใช้ Key ไอ ดี การใช้ async start async stop async อ่า อันนี้ เอ พี ไอ REST เอ พี ไอ การใช้ map get อะไรเขียน minimal เอ พี ไอ config binding generator enable to นะครับ โอเคนะครับ ก็ Python ของเราก็กลับมาที่ Python ของเรา เราก็สามารถที่อัปโหลดไฟล์เข้าไปได้นะครับ เมื่อวานนี้ก็น่าทุลักทุเลนิดหนึ่งนะ ส่วนการที่เราจะ on change function ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ ก็ไม่ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วนะครับ จริงๆตรงนี้คอนเซปต์ของมันก็คือผมจะผมอยากจะเขียนให้มัน ให้มันเป็นแบบเลือกเป็นจากหลายๆ path ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับ ผมอาจจะเลือกไฟล์อยู่ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะ แล้วก็ Document นะครับสองไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะ จริงๆแล้วมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ error นะครับ มันเป็นเพราะอันนี้แหละนะครับ เพราะไฟล์ไฟล์ change ตัวนี้แหละนะครับ อ่า ตรงนี้เราก็จะ remark ไป ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ Comment Comment โอเคนะครับ Comment เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า นี่มันคือปัญหาที่ทำให้เราอัปโหลดไม่เข้าเมื่อวานนะ เพราะว่าชื่อมันเป็น เป็น multiple ชื่อนะครับ โอเค อันนี้เข้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเลือก เอ่อ เป็น drop down เนาะอันนี้ก็เป็น display มัน none นะครับ สไตล์จริงๆแล้วก็ก็ออกก็ได้นะครับ เราจะได้เห็นว่าไฟล์เนี่ยมันมันเลือกไปกี่ไฟล์นะจริงๆแล้วมันควรแบบนี้นะครับ ก็เลือกไฟล์เนาะ เลือกมาสามไฟล์สี่ไฟล์นะมันก็จะบอกว่ามีสี่ไฟล์ที่เลือกนะครับ โอเค กดผิด มีสองไฟล์ที่เลือกนะ แล้วก็กดอัปโหลด แค่นี้เองนะครับ จริงๆแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะไม่เห็นเพราะว่ามัน display มันเป็น none display block โอเค เอาอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า แบบนี้นะครับ เลือกไฟล์อะไรมา มันก็จะมีชื่อไฟล์บอกนะ กดอัปโหลดก็ก็เข้านะครับ โอเคนะครับ วันนี้อะไรสิบห้านาที ไม่มียังไม่มีใครเข้ามารับชมนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ยังให้การสนับสนุนช่อง CodingByAmp อยู่นะครับ วันนี้ก็ขอจบการอัปโหลดไฟล์นะ part สองนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง CodingByAmp นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ